วัคซีน HPV นะต้องเรียนว่าสำหรับ ทุกเพศทุกวัย ผมหมอวิชัยเติมรุ่งเรืองเลิศนะครับ วัคซีน HPV นะต้องเรียนว่าสำหรับ ทุกเพศทุกวัย นะครับที่มีประโยชน์นะทั้งในกลุ่มเด็กในกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็จนถึงวัยทำงานนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าทีแรกสุดเราเน้นในคุณผู้หญิงนะซึ่งเรื่องของมะเร็งปากมดลูกแต่เราทราบว่าวัคซีน HPV เนี่ยสามารถป้องกันโรคมะเร็งได้อีกหลายชนิดซึ่งมีทั้งในผู้ชายมีทั้งในผู้หญิงอยู่แล้วแล้วรวมถึง นะครับเพศทางเลือกด้วยนะครับนะเช่นมะเร็งทางก้นมะเร็งที่องคชาตและที่สำคัญคือมะเร็งที่คอหอยฉะนั้นการฉีดวัคซีนสามารถที่จะฉีดได้ในทุกเพศทุกวัย แต่อายุ 9 ขวบขึ้นไปนะทั้งในคุณผู้ชายคุณผู้หญิงครับแล้วก็แม้แต่เพศทางเลือกก็สามารถฉีดได้ครับ เราแบ่งอายุครับนะถ้าอายุต่ำกว่า 15 ปีนะสามารถฉีด 2 เข็มก็พอ นะครับอาจจะฉีดที่วันที่ 0 กับเดือนที่ 6 หรือเดือนที่ 12 ก็ได้นะครับแต่ถ้าอายุเกิน 15 ปีเนี่ยโดยหลักการต้องฉีด 3 เข็มนะครับโดยการฉีดเนี่ยเราจะฉีดที่วันแรกนะคือวันที่ 0 แล้วก็อีก 2 เดือน แล้วก็อีก 6 เดือนครับรวมเป็น 3 เข็ม ซึ่งเมื่อฉีดไปแล้วมีโอกาสที่จะสามารถมีภูมิคุ้มกันนะครับป้องกันได้ ปัจจุบันเนี่ยเราคำนวณออกมาแล้วนะครับน่าจะมากกว่า 30 ปี หรืออาจจะตลอดชีวิตก็ได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องฉีดกระตุ้น ฉีดได้ไหมก็ฉีดได้ครับอาการของวัคซีนก็คือว่าถ้าดีที่สุดก็คือฉีด ก่อนที่จะได้รับเชื้ออันนี้เรารู้ว่าเชื้อไวรัส HPV เนี่ยมันติดส่วนใหญ่โดยทางเพศสัมพันธ์การฉีดวัคซีนนะถ้าฉีดก่อนที่ เริ่มจะแต่งงานก่อนจะแต่งงานหรือว่าก่อนที่มีเพศสัมพันธ์สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV ซึ่งยังไม่เคยติดมาก่อนอันนั้นดีสุด ฉีดวัคซีน HPV เนี่ยเป็นวัคซีนซึ่งมีความปลอดภัยนะครับแต่แน่นอนวัคซีน HPV เป็นวัคซีนรุ่นใหม่ซึ่งมีสารกระตุ้นภูมินะครับ การฉีดอาจจะมีเจ็บกว่ายาฉีดทั่วไปอยู่บ้างแต่อย่าลืมนะครับยิ่งฉีดแล้วรู้สึกเจ็บเนี่ยก็แสดงว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยจะขึ้นได้ดีเพราะว่ามีสารกระตุ้นภูมินะครับและการเจ็บก็เจ็บไม่ได้เยอะหรอกครับนิดหน่อยนะบางท่านอาจจะมีไข้อยู่ประมาณไม่เกิน 5% นะครับส่วนใหญ่เราฉีดแล้วเนี่ยเราแนะนำให้ นั่งพักอยู่สักประมาณ 15 นาทีถ้าเรียบร้อยดีก็กลับบ้านได้ครับ ผลข้างเคียงเนี่ยน้อยครับวัคซีนตัวนี้มีความปลอดมีไข้อยู่ประมาณไม่เกิน 5% นะครับและอาจจะมีเจ็บตรงแขนบริเวณที่ฉีดสักวัน2วันส่วน ผลข้างเคียงซึ่งอันตรายเนี่ยแทบไม่มีเลย ไม่จำเป็นนะครับการตรวจภายในก่อนฉีดนะครับแต่แน่นอนถ้าคุณผู้หญิงอันนี้ในฐานะหมอสูที่ดีเราก็จะแนะนำว่าถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าถึงเวลาที่ ต้องตรวจภายในคือตั้งแต่อายุ 25 ปีเป็นต้นไปเนี่ยเราแนะนำให้ตรวจภายในแต่เราก็จะแนะนำว่าถ้าคุณผู้หญิงอายุเกิน 25 แล้วยังไม่เคยตรวจภายในเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ตรวจภายในเช็ค มะเร็งปากมดลูกนะซึ่งเดี๋ยวนี้เราเป็นการตรวจหาเชื้อไวรัส HPV โดยตรงนะครับหรือจะตรวจด้วยวิธีแป๊บสเมียร์ที่ตรวจเซลล์ก็ได้นะครับหรือจะตรวจคู่กันเลยก็ได้ทั้งสองอย่างนะที่เรียกว่าแป๊บสเมียร์บวกกับไวรัส HPV โดยตรงนะครับแต่ถ้าคุณผู้หญิงยังไม่พร้อมนะฮะยังไม่ตรวจก็ได้นะครับจะขอฉีดวัคซีนไปก่อนก็ได้แต่การตรวจภายในข้อดีคือคุณหมอเองสามารถที่จะตรวจโรคอื่นได้ด้วยนะครับเช่นเนื้องอกมดลูกเป็นซิสเป็นช็อกโกแลตซิสเนี่ยเราจะได้รู้ไปด้วยในตัวพร้อมกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกครับฉะนั้นขอเชิญพวกเรามาฉีดกันนะครับ